สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลวันนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมควายงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องวันนี้ก็ตรงกับเสาร์วันอังคารที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้อง มื้อนี้ เป็นมื้อดีของชาติไทยเฮามื้อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นถือว่ามื้อนี้เป็นวันครูแล้วพี่น้องเนาะทุกผู้ทุกคนก็มีครูบาอาจารย์แล้วพี่น้องเนาะผู้ใดมีโอกาสว่างๆก็ไปกราบคารวะคุณครูเนาะพี่น้องเนาะไปกราบคารวะคุณครูที่เพิ่นประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ต่างๆให้กับพวกเฮา บ้านสมหวังชาแนลก็คือกันพี่น้องมีโอกาสก็สิไปกราบคารวะคุณครูเพิ่นอยู่อยู่บ่ไกลกันนี่ดอกคุณครูตั้งแต่ระดับชั้นประถมเรียนอยู่ชั้นประถมเพิ่นได้สั่งได้สอนไว้ก็เพิ่นยังมีชีวิตอยู่ อ่าก็ไปกราบเพิ่นทุกปีละปีนี้ก็สิถือโอกาสไปกราบเพิ่นพี่น้องเนาะแล้วก็ครูบาอาจารย์บ้านสมหวังชาแนลมีหลายเด้พี่น้องหลายระดับระดับประถมมัธยม ระดับมหาวิทยาลัยนะครับผม วิไลครูจังซี่เพิ่นก็ยังมีชีวิตอยู่ก็ได้ไปกราบคารวะเพิ่นทุกปีอยู่พี่น้องเนาะ อ่าผู้ใดว่างก็อย่าลืมพี่น้องไปกราบขอพรครูบาอาจารย์ บ้านสมหวังชาแนลมาทำ YouTube ก็มีครูบาอาจารย์อยู่หลายท่านนะพี่น้องบ่ได้สอนดอกแต่ว่าได้เบิ่งคลิปเพิ่นพอได้เอามาเป็นแนวทางในการพัฒนาช่องก็ถือว่าเป็นเป็นครูบาอาจารย์บ้านสมหวังชาแนลคือกันพี่น้องเนาะ ช่องแรกๆก็วิถีพาไปก็ถือโอกาสนี้กราบคารวะช่องวิถีพาไปเดี๋ยวนี้กดเข้าไปเบิ่งบ่เห็นพี่น้องบ่ฮู้ว่า เพิ่น ไปจังไดกดหาก็บ่เห็นเพิ่นก็ถือว่าเป็นช่องแรกๆที่บ้านสมหวังชาแนลเฮาเบิ่งแล้วก็บ่าวจูไรเดอร์ บ่าวจูไรเดอร์ก็อยู่อำนาจเจริญอันนี้ก็เบิ่งเพิ่นประจำพี่น้องเบิ่งเพิ่นมาตั้งแต่โดนแล้วพี่น้องถือเอาแนวทางเพิ่นมาพัฒนาช่องก็ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ก็ถือโอกาสนี้กราบคารวะเพิ่นคือกันเนาะพี่น้องเนาะบุญชูชาแนลจังซี่เนาะพี่น้องเนาะหมูหันช่องหมูหันจังซี่ก็เบิ่งเพิ่นคือกันหลายช่องหลายบ่องหลายบอนตระกูลกอพอเพียงจังซี่พี่น้องก็ได้ถือเอาคำเว้าคำจาเพิ่นมาพัฒนาช่องกับของอยู่คือกันก็ถือว่าเพิ่นเป็นครูบาอาจารย์อีกท่านหนึ่งก็กราบคารวะถือโอกาสกราบคารวะเพิ่นเช่นกันเนาะพี่น้องเนาะอ่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายผู้มีครูบาอาจารย์มื้อนี้ก็ ไปถือโอกาสไปกราบคารวะคุณครูในเด้อพี่น้องนะอ่ะ ไปสิพาเบิ่งควายเป็นไล่ตัวไปพี่น้องมื้อนี้หลายคือคักควายสายควายหลายพี่น้องพูดอ่ะแน่นควายหลายพี่น้องเมื่อวานนี่บ้านสมหวังชาแนลก็มาเปิดราคาให้หลายในห้อยเพิ่นมาตั้งแต่วานแต่ว่ามื้อนี้ก็แน่นคือเก่าพี่น้องแน่นคักอ่ะสิถือโอกาส อ่ะเปิดราคา
ไปแล้ว
หาเบิ่งพี่น้องเนาะ มาเบิ่งควายงามเพิ่นพี่น้อง ควายงามเพิ่น ของห้อยต่ำบ่โอ้ห้อยท่อมก่อนอ้าวสวัสดีครับห้อยท่อม ห้อยท่อมทรายมูลเพิ่นได้มาเอ้านี่บ่แม่ลูกนี่บ่ลูกเพิ่นโอ้ยลูกเบิ่มพันล้านพี่น้องงามงามพี่น้องลูกสาวเบิ่มพันล้านงามตนโตดีสีสันดีหน้าตาอุ้ยเนาะหน้าตาดีค่ะแข้งขาอุ้ยสุดยอดลูกสาวเบิ่มพันล้านพี่น้องนั่นแม่เพิ่นพี่น้อง แม่เพิ่นสูงประมาณร้อยสามสิบห้าได้เนาะแม่เพิ่นสูงร้อยสามสิบเจ็ดอู้ร้อยสามสิบเจ็ดเบิ่งตาแต้มแจ่มจำอัตลักษณ์ควายไทยได้ลูกสาวงามพี่น้อง ควายลูกแรกอยู่พี่น้องสดๆอยู่นี่โอ้ยลูกสาวเพิ่นพี่น้องออนซ่อนออนซ่อนลูกสาวเพิ่นนี่แม่เพิ่นเปิดไว้เท่าใดห้อยท่อม
สี่หมื่นเก้าครับ
สี่สิบเก้าเพิ่นเปิดไว้สองตัวแม่ลูกลูกแม่ลูกงามลูกเบิ่มพันล้านสี่สิบเก้าเพิ่นเปิดไว้โอ้ยพอต่อรองเบิดพี่น้องแม่เพิ่นงามเลยพี่น้องแม่เพิ่นวงเขาดีลูกสาวงามอ่ะเบิ่งคักๆพี่น้องสี่สิบเก้าเราเปิดไว้อ้าวขออนุญาตเบอร์โทรห้อยท่อม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
เก้าสองห้า
เก้าสองห้า
หนึ่งเจ็ดสามหก
หนึ่งเจ็ดสามหกห้อยท่อมทรายมูลได้แม่ลูกลูกแม่แม่ใหญ่แม่งามลูกสาวสวยลูกสาวเบิ่มพันล้านมาฝากพี่ตอนน้องราคาสี่สิบเก้าผู้ใดสนใจกระโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องขอบคุณหลายๆมานครับผมครับมาเบิ่งบาดนี้แม่สาวหน่อยของหอยต่ำลูกเก้าเจริญเพิ่นว่าสีสันเนาะสีสันดีดีต้นโตแข้งขาเบิ่งพี่น้องขาขาใส่รองเท้าทั้งสี่ขางามงามสีสันดีตาแต้มแจ่มจ้ำตามีแมงกะบี้พร้อมพี่น้องเบิ่งเอาโอ้เบิ่งอ่องข้อเพิ่นบักพร้าวเพิ่นแม่สาวหน่อยๆวงเขาเพิ่นหน้าตา
แม่สูงร้อยสี่สิบสาม
แม่เพิ่นน่ะโอ้พี่น้องของแม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบสามเพราะฉะนั้นลูกสาวเพิ่นกับบ่ย่อยคือกันเพิ่นว่าเปิดว่านี่
เปิดสองหมื่นจ้ะ
สองหมื่นถ้วนเนาะสองหมื่นถ้วนสองหมื่นเต็มๆพี่น้องเพิ่นเปิดไว้
บ่ไก่ส่งฟรีค่ะ
บอกไก่ส่งฟรีคันไปทางร้อยเอ็ดนี่ส่งฟรีพร้อม
แม่นค่ะถ้าไปส่งฟรีค่ะแถวยโสร้อยเอ็ด
<laughs> โอเค โอเค โอเคเอาขออ่าขออนุญาตเบอร์โทรโทษ
ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
หกแปดสอง
หกแปดสอง
เจ็ดห้าเก้าหกค่ะ
เจ็ดห้าเก้าหกห้อยยุ่ยบ่เฮ้อ
ค่ะ แม่นหัวยุ่ยค่ะ
ห้อยยุ่ยร้อยเอ็ดพี่น้องห้อยตั้มไปใส่ละมื้อนี้
เพิ่นบ่มาค่ะมื้อนี้
เพิ่นบ่มาว่าซั่นมื้อนี้อ้าวขอบคุณหลายๆเด้อมันหมานเด้อแม่
ยาว
สาวหน่อยงามงามพี่น้อง สองหมื่นถ้วนแล้วเปิดไว้พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องงามของเพิ่นเบิ่งเต็มโตพี่น้องเบิ่งรอบโตงาม สองหมื่นเลยพี่น้องนี่สายดังเนาะลูกพ่อดังพี่น้องเรื่องหน้าตาเพิ่นงามงามอ่ะมันหมานเด้อขอบคุณหลายๆครับผมครับมาบัดโอ้ยพ่อเล็กพ่อเล็กโพนทองได้ควายเล็กมาบัด
ได้มินิมาร์ท
มินิมาร์ทว่าสั่นพุ่นน่ะ
ขายกล้วยเผือกไป
โอ้
ผูครับ
โอ้บ่
ได้มินิมินิมาร์ทมาลูก
บ้านี่ได้มินิมาร์ทลูกไผก่อน
ลูกเก้าเจริญครับ
ลูกก้าวเจริญเบิง
แต้มแจ่มจำ
ตาแต้มแจ่มจำอ่องข้อชัดเจนมากเลยพี่น้อง
อาจารย์เบิ้งแข้งขาเลย
แข้งขาเนาะรองเท้าถุงเท้าพร้อมเรียบร้อยเลยพี่น้องหน้าตาตนโตลูกก้าวเจริญพี่น้องเขาเปิดดีสีสันดีดีเนาะโอ้มินิมาร์ทมื้อนี้ได้มาราคาเป็นจังไดบาดนี้
ถุงเข่า ราคาบ่ครับ
ครับ
กันเองครับ
เปิดไว้
หนึ่งหมื่นหกพัน
หนึ่งหมื่นหกพันว่าซ่านพี่น้องราคางัวหนึ่งหมื่นหกพันบาทถ้วนต่อรองได้พร้อมเพิ่นว่าอุ้ยสุดยอดสุดยอดพอเล็กได้มาฝากพี่ตอนน้อง
ว่าที่ว่าหมื่นสามคือถูกคนนะครับ
ราคาเกษตรกร <laughs> โอเคเอาขออนุญาตเบอร์โทรพอเล็ก
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
แปดศูนย์ห้า
แปดศูนย์ห้า
หกสองห้าหก
หกสองห้าหกพ่อเล็กโพนทอง
โทรมาไว้แล้วเด้อสายใหม่แล้วเด้อ
ได้มินิมาร์ทมา
ลูกเก่าเจริญ
ฝากพี่ตอนน้องลูกสาวเก่าเจริญหนึ่งหกเพิ่นเปิดไว้โอ้เพิ่งแยกลูกเอ้ยแยกแม่เพิ่นไปอ่ะมันหมานเด้อพ่อเล็กเด้อขอบคุณหลายๆครับผมมันหมาน
แยกแม่ไปครับว่า มื้อนี้เบาๆมื้อนี้
โอ้เนาะครับผมมินิมาร์ทอีหลีป้าดพ่อสอนได้มามื้อนี้พี่น้องอุ้ยควายงามพ่อสอนเพิ่นกำลังต่อรองกัน ให้เพิ่นต่อรองกันพี่น้อง
แต่กล้วยมันยืนอยู่แล้ว
เบิ่งพี่น้องควายหลายเด้อพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศการซื้อการขาย
อันนี้ ที่อันนี้กัน วัดราคากัน
คึกคักพี่น้องตลาดนัดบ้านเชียงหวางเฮา
กล้วย
เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเนาะ อู้ <laughs> สวัสดีครับพ่อเล็กโอ้พ่อเล็กเพิ่นว่าพ่อสอน
ครับสวัสดีครับพ่อ
มาจากพ่อเล็กมาหาพ่อสอนเพิ่นกำลังต่อรองเนาะ
ครับผม ครับผม
เพิ่นกำลังต่อรองควายงามพ่อสอนมุกดาหาร
กล้วยดอนมาไป
แม่สาวหน่อยควายเผือกพี่น้องงามงามพี่น้อง งามคักเปิดเท่าไหร่พ่อสอน
ตัวนี้ห้องไว้ยี่สิบสามพันครับ
สองหมื่นสามพัน
ครับ
พ่อสอนได้มาแม่สาวเผือกหน่อยงามงามพี่น้องเขาเนาะเขาแก้วเนาะเล็บแก้วหางงาม
ครับผม นี่ก็เอามาผมกับพ่ท่าน
ต้นโตดีดี โอ้พี่น้อง
แต่รับประกันให้เต็มเถื่อน
รับประกันเบิดทุกอย่างเนาะเบิ่งที่ละขวัญเพิ่นเนาะขวัญก็งามพี่น้องขวัญมงคลมีเบิดเลยพ่อสอนจับมามื้อนี้บ่ต้องห่วง
ครับผม
สองหมื่นกับ สามพัน
ครับผมส่งฟรีครับร้อยกิโล
สองหมื่นกับ สามพัน ส่งฟรีร้อยโลเพิ่นว่า
ครับผม
นี่แม่สาวหน่อยๆอยู่พี่น้องสายเผือก สองหมื่นสามพันเบิ่งรอบตัวพี่น้อง
ครับนิ่งแน่ครับผม
โอเคเลยงามพี่น้อง
ครับ
งามของเพิ่นอ้าวอีกแม่นึงเนาะ
ตัวนี้ตัวเถือครับ
โอ้ตัวเถิก <laughs> โอ้เท่าไหร่นี่
สายเนื้อตัวนี้ ก็เลยเอาไปเฮ็ดหมูอยู่คอกครับ
โอ้เท่าไหร่นี่พ่อพ่อเล็กพ่อสอน
ตัวนี้ เอาสิบสองห้าร้อยหน้าคอกเด้อ
โอ้หน้าคอกสิบสองห้าร้อย
ราคาเบียดทุนแล้วล่ะเอาห้าร้อยก็เอา
โอ้เอาห้าร้อยก็เอาว่าซั่น โตผู้
ครับผม
บ่ทันเต็มปานใดเนาะ
ครับผม
ค่าเต็มนี่งามอยู่เด้พี่น้องเบิ่งต้นโตเนื้อหนังเนาะ
แต่มันสูงขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยครับ
ค่าน้ำเลี้ยงนิดนึงโอ้เบิ่งพี่น้องหน้าหน้าหวานดีเนาะผมละว่าเป็นตัวแม่หน้าหวานอีหลีเด่นสิบสองกับห้าร้อยเพิ่นว่า
หน้าหวานดีครับ ครับผม ครับผม
บ่ขอหลายดอกเอาหน้าคอกเพิ่นว่า
แม่นครับ
โอเคเลยสิบสองห้าร้อยเอ้าขออนุญาตเบอร์โทรพ่อสอน
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์หนึ่งแปด
ศูนย์หนึ่งแปด
หกหนึ่งเก้าเก้า
หกหนึ่งเก้าเก้าพ่อสอน
พูดครับตัวงามตัวขายไปแล้วสี่หมื่นห้า
มุกดาหาร ใจ
อยู่ก็ไฟอยู่ครับ
โอ้เผือกนั่นโอ
ครับผม้
ยี่สิบสาม
ครับผม
สิบสองห้าร้อยอุ้ยพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทร ที่เพิ่นฝากไว้พ่อสอน
ครับ
มุกดาหารเอาขอบคุณหลายๆหมาเด้อครับผมครับ
ครับขอบคุณครับ
งานเข้ามาทางในพี่น้อง คือคักพี่น้องมื้อนี้หลายควายหลายพี่น้อง ต่อ มันม่านซะบ่ มันท้องว่าซั่นเบ้ยพี่น้อง โอ้ยควายท้องว่าซั่นพี่น้องเบิ่งหน้าตาตนโตโอ้ตัวน้อยๆก็ท้องเบิ่งแข้งขาดีเนาะ สูงนี่ประมาณร้อย ร้อยสิบห้าว่าซั่นแต่ว่าท้องแล้วพี่น้อง อีหล่ามันคือท้องไว้ <laughs> ควายท้องแรกเนาะ ท้องแรกเด้พี่น้องนี่ท้องแรกอยู่ ราคาเบาๆเว้าเบิ่งกันน่ะเท่าไหร่ ควายพี่น้องบ่ว่าเบาสิว่าจังไดล่ะเนาะหมื่นเจ็ดพันว่าซ่านพี่น้องราคาควายตัวนี้ท้องเด้พี่น้องราคาท้องพร้อมหนึ่งหมื่นกับเจ็ดพันเบ้ยพี่น้อง เพิ่นมาจาก
มาจากนู่นละครับโคงยาว
โคกยาวทรายมูลน้ำห้อยสาดพุ่นละอุ้ยพี่น้องสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้ แม่สาวท้องแรกท้องเด้นี่พี่น้อง
ท้องแน่นอน
โอ้ยสุดยอดสุดยอดสายบ้านเอาขออนุญาตเบอร์โทรบัดนี้
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์สองสี่
ศูนย์สองสี่
สี่หกสองห้าครับ
สี่หกสองห้าห้อย
ห้อยทินครับ
ห้อยถิ่นจากบ้านอ่าโคกยาวทรายมูลเนาะทรายมูลเฮาผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองได้พี่น้องเอา ใช่ก่อน อีหลีบ่ครับโอ้ขอบคุณหลายๆช่องใดล่ะฮู้บ่
ก็ยังเดี๋ยวเปิดเออ
บ้านสมหวังงัวชาแนลเด้อบ้านสมหวังชาแนลเด้อ
กดเออโยโซเข้าไป
โอ้
เห็นเจ้าไล่สดโลด
โอเคขอบคุณหลายๆเด้อเบิ่งให้ในเด้อครับผม
เบิ่งหน้าเจ้าของจักเสียเจ้า
โอ้แม่นอยู่แม่นอยู่อายอายครับ <laughs> ก็อายเป็นบ่รอนี่บ่รอขึ้นในหอยเพิ่น <laughs>
จักเจ้าว่าผู้ใดเป็นผู้เบาเนาะ
โอ้มาจากไสล่ะครับนี่
อันนี้แม่นี่
อาสามารถร้อยเอ็ดมาหาเบิ่งควายบ่ครับโอ้มาแน่ละบ่มื้อนี้
บ่ได้หยัง
โอ้บ่ทันได้หยังหาเราเบิ่งงามๆครับหลายอยู่เบิ่งช่องบ้านสมหวังชาแนลก็เลือกเบิ่งก็ได้เด้อครับเด้อเลือกโทรมาหาเพิ่นก็ได้เอาขอบคุณหลายๆเด้อมันหมานครับผม อ่าพบพ่อแฟนครับแฟนเพจพี่น้อง อ่ะเพิ่นกำลังเบิ่งบ่นี่ เอามาขออนุญาต แม่สาวโตนโตย่าวาลาดพี่น้อง ยังน้อยๆอยู่แต่ว่าเบิ่งเขาเพิ่นพี่น้องหน้าตาเพิ่นยังน้อยๆอยู่แต่ว่าโตใหญ่เนาะ อายุบ่ทันหลายแต่ว่าโตใหญ่พี่น้อง สูงร้อยสามสิบ กว่าเนาะร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบบวกพี่น้องเบิ่งหางเพิ่นเครื่องเพิ่นตนโตดีดีพี่น้องแข้งขาดีเบิด ควายบ้านเฮาแต่ว่าหึน ใหญ่เนาะ คือว่ามาจากสายดังอยู่พี่น้องแม่เพิ่นใหญ่ว่าซั่นอ้าวเปิดไว้เท่าใดบาดนี้
สามหมื่น
สามหมื่นซื่อๆพี่น้องสามหมื่นถ้วนๆเนาะ อ้าวสามหมื่นถ้วนๆมันตื่นจังหน่อยพี่น้องโอ้เบิ่งวงเขาเพิ่นพี่น้องหน้าตาสวยอยู่เด้พี่น้องต้นโตดีสามหมื่นซื่อๆเพิ่นเปิดไว้ เป็นตาได้ขายเพราะว่าราคานี่พอต่อรองเบิ่งเนื้อหนังเพิ่นที่ละพี่น้องเนื้อหนังดีต้นโตดีดีพี่น้องสามหมื่นถ้วนเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง อ้าวขออนุญาตเบอร์โทร ศูนย์เก้าเก้า หนึ่งศูนย์ หกหนึ่งเจ็ด แม่นบ่ล่ะขอขอไหมขอไหม
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
หกหนึ่งศูนย์
หกหนึ่งศูนย์
สี่เจ็ดหนึ่งศูนย์
สี่เจ็ดหนึ่งศูนย์ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพื่อนใดเพื่อนมาจาก สายมูลนี่เนาะสายมูลยโสธรเฮาพี่น้อง สามสิบซื่อๆเด้พี่น้องแม่สาว ขั้นสิว่าหน่อยมันบ่แม่นนะ <laughs> แม่สาวหน่อยแต่ว่าโตใหญ่เนาะ โอ้ยพี่น้องพ่อต่อรองเพิ่นบ่หน่อยเอาไปขัดสีเฉียววิวันแต่งหน้าแต่งตาให้นี่บ่ต้องห่วงเนาะ โอ้ยสุดยอดเลยเด้เอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม โอ้ควายงามเพิ่นนี่ตัวนึงพี่น้อง หกตัวร้อยหกตัวร้อย <laughs> คือบ่ต่อเพิ่นแน่ล่ะ <laughs> ต่อกับบ่ได้ว่าซั่น <laughs> เอามันหมานเด้อมันหมานเอาพี่น้องบ้านสมหวังชาแนลสิพายาง เลาะเบิ่งอีกอ่ะเลาะเบิ่ง โอ้ยเบิ่ง ควายแคะ ควายหน่อย ผู้หรือผู้หรือแม่นี่
เถิกเถิก
เถิกโอ้ควายเถิก
เนี่ย
บักเถิก
โกแก่
โกแก่ว่าซั่นป้าดซื้อเพิ่นแม่นเด้พี่น้องโกแก่อีหลีเบิ่งหน้าตาเพิ่นพี่น้องเบ้ยวงเขาเพิ่นพี่น้อง แต่ว่าโตบ่ใหญ่เด้พี่น้องแต่ว่าวงเขาโกแก่ว่าซั่นเขาใหญ่ โอ้ยสูงบ่ร้อยบ่ถึงร้อยยี่สิบด้วยสูงร้อยสิบกว่าพี่น้อง เท่าไหร่เพิ่นเปิดไว้นี่
เพิ่นอยากได้สองกัวครับสองสอง
โอ้สองสองเพิ่นอยากได้สองสอง
ขาย
สองสองขายเลยเพิ่นว่าคันสองสองนี่ขายเลยเพิ่นว่า โกแก่เพิ่นว่า โอ้ต่อเอาเพิ่นว่า
ผู้ใดหนีไปไกล
โอ้พี่น้องพุ่นอ่ะ
เอาราคาไปราคามัน
โกแก่
บ่
ต้นโตดีอยู่พี่น้อง
โอเคจะขายสี่พันครับ
ราคาเท่าไหร่ราคา
เท่าไรก็เปิดเท่าไรก็
เปิดสี่พันครับ
สี่พันหมายความว่าสี่พัน
หมื่นสี่พันหรือสองหมื่นสี่พันหมื่น
จากหมื่นสี่พันครับ
ว้ายหมื่นสี่ท่านเนี่ยเดี๋ยวพี่น้องป้า
วันนี้ขอให้หมื่นสองขายบ่ได้
หมื่นสี่พัน ผู้ให้ให้หมื่นสองแล้ว
พ่อจะว่าบ่
เพิ่นมาจากไสเหรอ
ต่อครับ
อ่ะ
มาจากไสเหรอ
มาจากพายโซนครับโพนทรายครับ
โพ้นทรายนี่ร้อยเอ็ดเท่านี่โพ้นทรายเลย
ได้บ่พอ ได้บ่
สิบสี่เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง
ได้เท่าไหร่
สองพัน
เพิ่นให้สิบสอง
โอ้มันหลุด
อ้าวลองว่าเบิ่ง ขั้นลุบจะขายเด้อขั้นลุบ
เอาสิแล้วเจ้าขายเอาเจ็ดร้อยไป
โอ้แน่
เออ
แน่โอ้แน่
หน้าด่างหมดหรอพ่อ
โมมีครับเบิ่งเอา
เออ
เอาห้าร้อยเขาขายบ่
แน่
วัดกันรถ
โอ้ยพ่อใหญ่หำไปเจ้าไฟเกิดไปใส่น้ำมันยามันนี่
นี่ละเออ ต่อสองร้อยเท่านั้นเอา
เออ เจ็ดร้อยข่อยรูปทุนข่อยรูปทุนสองพันห้าคนนี่นี่
ขาย หัวหัวสับละ
เพิ่นเบิ่งบรรยากาศการต่อรองเพิ่นพี่น้อง
มันสุดยอดแล้วบักเก่าแก่นี่
แม่นบ่พ่ออย่าว่า
เออบักโกแก่
โกเกียขึ้นโกเกียนะ
โกแก่โกแก่โกแก่จะไปเห็นว่า
มันทุกเม็ดนี่แหละเขาว่านี่แหละมันทุกเม็ดนี่
มันทุกเม็ดโกแก่
ได้ได้ได้เดี๋ยว
มันรูปหลายอาย
สิบสี่แล้วเปิดไว้เพิ่นกำลังต่อกันอยู่ยี่สิบเจ็ดเพิ่นบ่ทันได้กันอยู่พี่น้องงามอยู่
หกร้อยพ่อขายบ่
โอเคอ่ะอ่ะ
เจ็ดร้อยข่อยขายเจ้าซื้อ
<laughs>
จะต่อจะต่อปลาเถอะ
เจ้าเลยพ่อ
อ่ะ เบิ่งบรรยากาศการต่อรองให้พี่น้องได้เบิ่งกันพี่น้อง อ่ะย่างต่อไปทางหนึ่งอีกพี่น้อง ขออนุญาตลูก สะดวกบ่เนาะแม่หรือผู้ให้ลูกเหรอ แม่หรือผู้นี่ผู้น้อยเนาะเผือกผู้น้อยอุ้ยพี่น้องควายเผือกน้อย งามงามตนโตเขาแก้วหน้าตาดีพี่น้องเขาเปิดกว้างคักหน้าตาตนโต รอคือเจ้าของเพิ่นว่า ลูกเปิดเท่าไหร่นี่
หมื่น
ฮะ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยโอ้ยเผือกหน่อยพี่น้องแข้งขาดีดีตนโตดีพี่น้องหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเท่านี้เพิ่นเปิดไว้พี่น้องควายเผือกหน่อยตัวนี้งามพี่น้อง โอ้ยงามของเพิ่นเนี่ยพี่น้องพูดอ่ะ เผือกหน่อยสายเผือกหมื่นเจ็ดพันกับห้าร้อยงามงามบักผูหน่อยพี่น้องขวัญมงคลเมียนเบิดเลยพี่น้องขวัญเพิ่นหนึ่งสองสามขวัญดีพี่น้องขวัญงาม หน้าตาตนโตหมื่นเจ็ดพันกับห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้โอ้พี่น้องมีขวัญงามพร้อมอ่ะ อุ้ยสุดยอดสุดยอดผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เด้อพี่น้องบักเผือกหน่อย ราคาเบาๆหมื่นเจ็ดพันกับห้าร้อยมาจากไสฮือลูก
อุบลครับ
อุบลเนาะบ้านใดฮือ
บ้านห้วยฝ้ายครับ
โอ้บ้านห้วยฝ้ายพัฒนานี่ตัวนี้ห้วยฝ้ายพัฒนานี่ตัวนี้จากทางรองน้ำคุณพุ่นละเนาะโอเคเอาขออนุญาตเบอร์โทรลูก
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า ศูนย์แปดหนึ่ง หกเก้าศูนย์หกพี่น้องเพิ่นมาจากทางห้วยฝ้ายพัฒนา ได้มาเมื่อเผือกหน่อยสิบเจ็ดห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้เอามันหมานเด้อขอบคุณหลายๆอ้าวสวัสดีครับ คือมางามแต่ตัวนี้ฮึ
สวัสดีครับ เออ
เนาะแม่สาวหน่อยสีสันดีดีพี่น้อง
เจ็ดเจ็ดแปดเดือนครับ
ลูกพ่อใดฮึ
ไอ้
ลูกพ่อไพ่งามครับ
พายงามเจ้าพายงามมาสั่นลูกเพิ่นพอเพิ่นพี่น้อง
แม่น สมโตสมโตครับ
ผสมโตเนาะโอ้ยงามงามพี่น้อง
ห้วย ห้วยพอเปียดครับ
สีสันดีดีพี่น้องเบิ่งหน้าตาตนโต
ให้ลูกเป็นล้านมาได้ไพ่งามไพ่งาม
โอ้เนาะ
เออ
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
แม่ใหญ่แม่ดีอัตลักษณ์ข้างหน้าครับ
โอ้งามเบิดพี่น้องเบิ่งอัตลักษณ์มัน
อัตลักษณ์
อัตลักษณ์ควายไทยเต็มเลยหน้าตาแต้มแจ่มจ้ำอัตลักษณ์ควายไทยสุดยอดเบิ่งอ่องข้อเนาะอุ้ยอ่องข้อสามเส้นหนึ่งสองสามบักพร้าวงามควายน้อยตัวนี้พี่น้อง
สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลย
ครบเบิดทุกอย่าง เปิดเท่าไหร่บัดนี้
เปิดสองหมื่นห้าตอนนี้ครับบ่ได้เปิดหลาย
ยี่สิบห้าเพิ่นเปิดไว้บ่ได้เปิดหลายต่อรองเอาเพิ่นว่ายี่สิบห้าแล้วเปิดไว้พี่น้อง
ห้วยเจ็ดแปดเดือน
ควายฮอดแต่เจ็ดแปดเดือนพี่น้องอ่ะ
เอาไปบอง
ขออนุญาตเบอร์โทรนี่
ศูนย์เก้าเก้าครับ
ศูนย์เก้าเก้า
สี่สี่หก
สี่สี่หก
สองแปดสองห้าครับ
สองแปดสองห้าลูกเจ้าพายงามจัดส่งทั่วประเทศคันใดราคานี่ว่าซั่น
รับส่งทั่วประเทศครับ บ่ไปแต่นราธิวาสครับอันนี้
อันทางทางใต้พุ่น
<laughs>
<laughs> ไปเนี่ยเป็นหยังถ้าเข้าเจ้าอยากได้
ครับเจ้าอย่างไรไปไปเลี้ยง
<laughs> เออถ้าเข้าเจ้าอยากได้ควายไปเลี้ยง
งามงามครับ
เนาะงามเนาะ ทบทวนยี่สิบ อ้าว
ยี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้าแล้วเปิดไว้
สองหมื่นห้าเปิดไว้ครับ
สองหมื่นหาไว้ ห้วย ได้จังได้มาห้อยเวทโอ้บ่บ่อ้าว สวัสดีครับห้อยซ่าห
ครับผมกล้วยเนื้อได้วันนี้อาจารย์
้อยซ่า มื้อนี้ได้เนื้อมาเพิ่นว่า
ครับ
เนื้อก็เปิดสตัวห้อยซ่าคนรูปหล่อมาคัน
ครับผม
ห้อยซ่าบ่ได้เข้ากล้องอันยอดวิวบ่บ่ขึ้นเด้ <laughs> เอ้าเปิดเท่าใดบาทตัวนี้
เปิดไปสามหมื่นสองครับ
สามสิบสอง อุ้ยพี่น้องเบิ่งงัวควายอ่าห้อยซ่าเขาใหญ่เนาะหน้าตาดี
ครับผมมันได้กล้วยเนื้อมา
ต้นโตดีได้เนื้อมาแต่ว่าสามสิบ
ครับ
สามสิบหยังก่อนล่ะ
สามสิบสอง
สามสิบสองเราเปิดไว้พี่น้องเบิ่งเบิ่งสูงนี่พี่น้องสูงร้อยสามสิบห้าบวกความสูงเพิ่นพี่น้อง งามรอคือเจ้าของ พูดอ่ะพี่น้อง เขาใหญ่หน้าตาดีแข้งขาดีสามสิบสองเพิ่นเปิดไว้ควายเนื้อ ผู้ใดสนใจสายนี่โทรมาต่อรองกับหอยซ่าได้ราคาเบาๆสามสิบสองบ่แม่นตัวน้อยพี่น้องเบิ่งตัวจริงนี่ใหญ่เด้พี่น้องใหญ่งามของเพิ่นอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรหอยซ่า
ศูนย์เก้าสี่ครับ
ศูนย์เก้าสี่
สามห้าสอง
สามห้าสอง
เจ็ดสองสามศูนย์
เจ็ดสองสามศูนย์พี่น้องผู้ใดสนใจฝ่าวโทรมาหาหอยซ่าต่อรองได้หลายราคาส่งฟรีนำถ้าได้ราคากันบ่ต่อหลายเพิ่นว่าเอาขอบคุณหลายๆหอยซ่ามันมานครับผม
ครับผม ครับ
เบิ่งควายหอยผู ลูกผู้ลูกสาลูกชายเพิ่นงามๆพี่น้องสีสันดีดีพุ่นน่ะลูกชายเพิ่นแม่ใหญ่อีหลีพี่น้องพุ่นน่ะแม่ใหญ่คัก แม่สูงร้อยสี่สิบได้ความสูงเพิ่นเขาเปิดกว้างดีพี่น้องเบิ่งต้นโตอ่างลึกพี่น้องอ่างลึก นี่ลูกชายเพิ่นลูกชายงาม ใจลูกงามๆพี่น้องเบิ่งแข้งขาต้นโตเพิ่นใจลูกงาม ครับผมครับหวัดดีห้อยปูร้อยทายได้เห็นว่าต่อรองกันอยู่ก็เลยร้อยทาย เบิ่งวงเขาเพิ่นงามงามพี่น้องอุ้ยผู้ใดล่ะมันลักเขียนเลขไว้เด้ แม่บักใหญ่อ้างดีจ่ายลูกดีพี่น้องพูดอ่ะลูกชายเพิ่นงามๆพี่น้องลูกผู้แข้งขาดีตนโตดีเพิ่นกำลังต่อรองห้อยปูอยู่อ่ะมาขออนุญาตเพิ่นทางพี่เบิ่งหน้าตาแม่เพิ่นพี่น้องพูดอ่ะแม่เพิ่นนี่ลูกชายเพิ่นพี่น้องลูกชายงามลูกชายงามงามสีสันดีดีพี่น้องเบิ่งบักพร้าวแม่เพิ่นเปิดไว้เท่าใดคมนี่ห้อยปู
เปิดไว้ห้าหมื่นหกครับ
ห้าสิบหกเราเปิดไว้พี่น้องห้อยปูเปิดไว้ห้าสิบหกแม่ลูกลูกผู้แม่ใหญ่แม่โค้งสร้างดีคักเนาะแม่ใหญ่คัก
ประกันไว้ความสูงนี่ร้อยสี่สิบเอ็ด
โอ้ปากการเลยร้อยสี่สิบเอ็ดบวกเพิ่นว่าพูดอะสูงอ่างอ่างลึกคักเนาะ
บวกสี่สิบเอ็ด ทางเลือกดีครับ
อ่างลึกดีคักพี่น้องอู้ยควายตัวนี้พี่น้องสี่สิบหกเพิ่นเปิดไว้แม่ลูกค่าน้ำเลี้ยงแน่เนาะ
ขาดน้ำเลี้ยงนะอาจารย์ ครับ
ขั้นเต็มคัดสีเสวีวันเอาเข่าคอกดังๆนี่บ่ต้องห่วงแม่นี่พี่น้องมันใหญ่ใหญ่อีหลีพี่น้องพูดอะเบิ่งเตละเต็มเฟรมเลยเบิ่งวงเขาสุดยอดสุดยอด
ผู้ที่เอาไปพัฒนานี่
เนาะได้เลยเนาะอาศัยพอดังๆเนาะอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรห้อยปู
แม่น ได้เลยได้เลย ได้เลย ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สี่เก้าหก
สี่เก้าหก
ห้าสามศูนย์หก
ห้าสามศูนย์หก
ครับ
ห้อยปูบ้านดอนเพิงศรีเมืองใหม่อุบลราชธานีพี่น้อง
อุบลครับอุบลนครราชสีเมืองใหม่ด้วยครับเด้อ
ใช่ก่อน
สีเมืองใหม่ครับ
ศรีเมืองใหม่อุบลราชธานีแม่บักไงพี่น้องได้ได้มาสี่สิบหกเนาะผู้ใดสนใจ
ห้าสิบหกครับ
โอ้ห้าสิบหกโอ้ยเว้าผิดห้าสิบหกแม่ลูก
เบาพิษมาไว้อาจารย์
ลูกผู้ <laughs> นั่นลูกลูกเพิ่นพี่น้องลูกชายเพิ่นนี่แม่เพิ่นบักใหญ่ห้าสิบหกนี่พี่น้องขอโทษขออภัย <laughs> เป็นลดราคาให้ห้อยปู
ความสูงประกันไว้ร้อยสี่สิบเอ็ด
เออ อ่าความสูงร้อยสี่สิบเอ็ดเพิ่นประกันไว้เอาขอบคุณหลายๆมาเด้อห้อยปูเด้อ
ครับผมครับผม
โอเคครับผมมาปิดคลิปกับห้อยวุฒบาทนี้ปิดคลิปกับห้อยวุฒโป้ไส้ได้ปูน้อยมากคู่หนึ่งควายงามคู่พี่น้องงามคักงามคู่ทั้งสองเลยพี่น้องเบิ้งตัวเดียวแล้วเลยพี่น้องนี่เบิ้งตัวนั้นแล้วตัวนี้พี่น้องมันคือกันแข้งขาตนโตสูงร้อยเบียดใส่ร้อยยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดนี่แหละพี่น้องความสูงเพิ่นยาวเด้พี่น้องยาวอาลาดสีสันดีดีแข้งขาดีหน้าตาดีสีสันตนโตคือกันเลยพี่น้องอ่ะเบิ้งท้ายเพิ่นพี่น้องเบิ้งท้ายเพิ่นทั้งสองโตท่อกันพี่น้องถ้าแม่นสมัยก่อนเอาไปใส่เกียร์นี่สุดยอดเลยพี่น้องควายงามคู่นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งมาฟังราคานะเพิ่นเปิดเท่าใดบาทพี่น้องเบิ้งเบิ้งดีๆพี่น้องอ่ะอ่าเบิ้งตนโตเพิ่นผู้น้อยทั้งสองตัวสีสันตนโตคือกันห้อยวุฒเปิดเท่าใด
สามหมื่นเจ็ดครับ
สามหมื่นเจ็ดนี่คือคู่โคมนี่บ่โคมนี่สามสิบเจ็ดป้าดพี่น้องราคาควายห้อยวุฒสามสิบเจ็ดสองตัวนี่พี่น้องถือตัวละสิบกว่าเท่าตัวนี้เนาะโอ้ถือตัวละสิบแปดห้าร้อยต่อรองได้อีกได้นี่ราคานี่พี่น้องต่อรองได้อีกบ่แม่นราคาเปิดแล้วเปิดเลยสองตัวนี่พี่น้องสามสิบเจ็ดนี่สองตัวควายงามคูผูหน่อยทั้งสองตัวงามๆหล่อๆทั้งสองตัวผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับห้อยวุฒได้เอาขออนุญาตเบอร์โทรบัดนี้ ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์หกศูนย์
ศูนย์หกศูนย์
สี่เจ็ดสามสอง
สี่เจ็ดสามสองหอยวุฒโพใส่ได้มาโคมนี่คู่นี่พิษชิปกับหอยวุฒมันหมาเด้อหอยวุฒเด้อโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เอา ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลที่ให้การสนับสนุนบ้านสมหวังชาแนลมาโดยตลอดพี่น้องเนาะอ่าจนยอดวิวยอดอ่าผู้ติดตามถึง สี่หมื่น ในสัปดาห์ที่ผ่านมาพี่น้องบ้านสมหวังชาแนลก็สิสร้างสรรค์ผลงาน เป็นการตอบแทนบุญคุณแฟนคลับแฟนเพจพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายผู้ให้การสนับสนุน อ่าขึ้นเรื่อยๆพี่น้องจนอ่า ยอด ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเนาะพี่น้องเนาะไปเรื่อยๆกันแล้วกันขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินน้ำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบพ้อกันแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ